สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะสำหรับสองคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรื่อง ภาษาไทยและภาษาถิ่น แล้วก็ประโยคในภาษาไทยใช่ไหมคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำใบงาน หรือว่ายังไม่ได้เข้าลิงก์ไปดูนะคะ นักเรียนเข้าไปดูแล้วก็ทำใบงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และมาดูว่าวันนี้หรือว่าคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ เรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดูนาวนะคะ เขียนชื่อผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว คนละห้าอย่างนะคะ เขียนชื่อผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ คนละห้าอย่างค่ะ ดูซิว่ามันจะมีผลไม้ชนิดไหนบ้างที่มีรสเปรี้ยวนะคะ นักเรียนมองลองมองดูรอบๆบ้านตัวเองซิว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่มีรสเปรี้ยวนะคะ ต่อไปค่ะ Purpose นะคะ เราจะเรียนนะคะ เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้นะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปแล้วเนาะ เราจะเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ระหว่างวัว ช้าง และม้านะคะ สัตว์ชนิดใดวิ่งเร็วที่สุดนะคะ ระหว่างวัว ช้าง และม้านะคะ สัตว์ชนิดใดวิ่งเร็วที่สุดนะคะ มาดูว่านักเรียนจะตอบว่า สัตว์ชนิดไหนนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอ เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เรียนเคยสังเกตไหมว่าแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยคุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้เรียนดู ทุกครั้งนะคะ เกือบจะทุกครั้งเลย เพราะอะไรนะคะ เพื่อให้นักเรียน รู้ มากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย มันมีความรู้ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการพูดรายงานและการแสดงความคิดเห็นกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับการแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างที่กล้าวกำลังดูข่าวอยู่นั้น กล้าวเกิดความสงสัยว่าข่าวที่ได้ฟังนั้นเชื่อได้หรือไม่
จากข่าวที่ได้ฟังไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่า
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเรานะ ก่อนที่เราจะเชื่อข่าวนั้น เราจะต้องแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นให้ได้ซะก่อน
ข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นต่างกันยังไงหรอพี่กิ่ง
ก็ต่างกันตรงที่ข้อเท็จจริงคือข้อความที่แสดงเรื่องราวเหตุการณ์และสิ่งต่างๆหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้และมีหลักฐานยืนยันจ้า ส่วนข้อคิดเห็นคือข้อความที่แสดงความรู้สึกความเชื่อความคิดเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้จ้า ลองดูตัวอย่างแบบนี้สิ เรื่องจอแก้วกับการเรียนรู้ของเด็ก มีเนื้อหาว่าจอแก้วหมายถึงทีวีหรือโทรทัศน์ สถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยเริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และประสบกับปัญหาด้านการลงทุนต่างๆ รวมทั้งอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง จึงไม่สามารถจัดตั้งอย่างเป็นทางการได้ จนกระทั่งจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้สนับสนุนให้จัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสี่ขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และมีโครงการขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆอีก ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ในยุคนั้นโทรทัศน์จะส่งสัญญาณเป็นสีขาวดำเท่านั้น ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงเปลี่ยนเป็นระบบสีจนถึงปัจจุบัน โทรทัศน์มีบทบาทมาก เช่น เป็นเครื่องมือทางการเมือง เป็นช่องทางการตลาด รวมทั้งเป็นแหล่งเผยแพร่ผลงานด้านวิชาการเป็นต้น ดังนั้น โทรทัศน์จึงเปรียบเสมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่สำคัญสำหรับทุกคนที่สามารถมีโทรทัศน์ไว้ในบ้านของตน โทรทัศน์เป็นสื่อเชิงรับในบ้าน ซึ่งเราไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อเปิดชมรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาความบันเทิง หรือการหาความรู้ การทำธุรกิจทางการตลาด จึงเป็นที่นิยมมาก ซึ่งในยุคแรกของการขายสินค้าทางโทรทัศน์นั้น ได้แก่ เครื่องปั่น เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องครัว เครื่องยนต์เรือเป็นต้น ในยุคนั้น รัฐบาลหรือสหรัฐอเมริกาเห็นความสำคัญของธุรกิจบนจอแก้ว จึงตั้งคณะกรรมการ เอฟ ซี ซี มากำกับดูแลการดำเนินธุรกิจ เพื่อเป็นกฎบังคับใช้ และเริ่มมีการให้คำนิยามว่า รายการ มีการกำหนดเวลารายการและเวลาโฆษณา ดังนั้น รายการนำเสนอสินค้าทางจอแก้ว ก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยรายการที่ได้รับความนิยมมากขึ้น เช่น ภาพยนตร์ ละคร รายการแข่งขันทางโทรทัศน์ และอื่นๆอีกมากมาย โทรทัศน์จึงเกิดขึ้นมาเพื่อการค้าเป็นหลัก เพราะเป็นการตอบสนองความต้องการให้แก่เจ้าของสินค้าที่มีกำลังทรัพย์ในการสนับสนุนสถานีโทรทัศน์ได้ ปัจจุบันในบ้านเราก็ยังเป็นรูปแบบที่ผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณกันตามศักยภาพ ในครอบครัวที่มีเด็กเล็กไปจนถึงวัยรุ่นนั้น ยังมีความจำเป็นที่ผู้ใหญ่ต้องเลือกรายการอย่างเหมาะสม ดูตัวอย่างกันไปแล้ว เรามาดูการแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นพร้อมๆกันเลยนะคะ รู้จักกับเรื่องจอแก้วกับการเรียนรู้ของเด็กกันไปแล้ว คราวนี้มาดูการแยกแยะข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น ในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงก็คือ จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นผู้สนับสนุนให้จัดตั้งสถานีโทรทัศน์ และรัฐบาลสหรัฐตั้งคณะกรรมการมากำกับดูแลการดำเนินธุรกิจทางโทรทัศน์จ้า ข้อคิดเห็นก็คือ โทรทัศน์เปรียบเสมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่สำคัญสำหรับทุกคนที่สามารถมีโทรทัศน์ไว้ในบ้านของตน และในครอบครัวที่มีเด็กเล็กไปจนถึงวัยรุ่น ผู้ใหญ่ควรเป็นผู้เลือกรายการโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับเด็กจ้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นักเรียนบางคนอาจจะเข้าใจแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ไปดูต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติม เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ไปฟังคุณครูอธิบายเพิ่มเติมกันเลยค่ะ อ่า การแยกข้อเท็จจริงนะคะ ข้อคิดเห็น พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้ความหมายข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นไว้ว่า ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อความแห่งเหตุการณ์ ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่ตามจริง ข้อความหรือเหตุการณ์ที่จะต้องวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อคิดเห็นหมายถึง ความเห็นความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหานะคะ นี่คือความหมายตามพจนานุกรมนะคะ อาจกล่าวได้ว่าข้อเท็จจริงนั้น ต้องสามารถพิสูจน์สนับสนุนยืนยันได้นะคะสำหรับข้อคิดเห็นนะคะ นั้นไม่สามารถสนับสนุนยืนยันได้ เพราะว่าข้อคิดเห็นเนี่ยมันมาจากความรู้สึกของเรา มันมาจากความคิดของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นนะคะ เรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงกันก่อนเลยนะคะ หนึ่งนะคะ มีความเป็นไปได้ สองนะคะ มีความสมจริงนะคะ สาม มีหลักฐานเชื่อถือได้นะคะ สี่ มีความสมเหตุสมผลนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันนะคะ หนึ่งนะคะ เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกนะคะ สอง เป็นข้อความที่แสดงความคาดคะเนนะคะ สาม เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะคะ สี่ เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นความคิดเห็นของผู้พูดเองนะคะ นี่คือลักษณะ ของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างลักษณะของข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ หนึ่ง จังหวัดเชียงรายอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย อ่า อันนี้มี หลักฐานเชื่อถือได้นะคะ สอง การทำลายป่าไม้ทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ ถ้ามีการตัดต้นไม้เยอะๆเนี่ยบ้านเราก็จะแห้งแล้งนะคะ ยิ่งอยู่ภาคเหนือด้วยเนาะ ต่อไป สาม นะคะ แมวมีฝีเท้าเบามาก นะคะ นักเรียนอันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าคุณครูบ้านคุณครูก็เลี้ยงแมวเหมือนกันนะคะ มันมาตอนไหนคุณครูก็ยังไม่รู้เลยเนาะ ต่อไปนะคะ สี่ เมื่อข้าวราคาตกต่ำทำให้ชาวนาเดือดร้อนนะคะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าพิสูจน์ได้จากอะไร คุณแม่ของคุณครูเนี่ยก็เป็นชาวนาเหมือนกัน พอปีไหนที่ราคาตกต่ำนะคะ ก็จะเดือดร้อนเพราะว่าขายข้าวไม่ได้เนาะ เพราะว่าราคามัน มันต่ำมากเนาะ ต่อไปนะคะ ห้า แนวเป็นนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของ ข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ หนึ่ง เชียงรายมีภูมิประเทศที่สวยงามน่าอยู่ บางคนเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ สอง กินผักบุ้งทำให้ตาหวาน อันนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเวลาเรากินผักบุ้งเนี่ย มันจะตาหวานจริงๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกุศโลบายว่าให้เด็กเนี่ยกินผักก็ได้นะคะ ต่อไป สาม นะคะ คนที่เชื่อถือโชคลาง เชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ลึกลับนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าแมวเป็นสัตว์ลึกลับนะคะ เพราะว่าแมวก็เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะ บาวี ร้องเพลงได้อารมณ์มากที่สุด อืม บางคนคุณครูบอกไปแล้วว่าบางคนเขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้น บางคนอาจจะชอบบาวี บางคนก็อาจไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ชอบบาวีก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ สมชายชอบวิชาภาษาไทย อันนี้ตัวสมชายเองก็อาจจะไม่ได้บอกว่าสมสมชายเนี่ยชอบวิชาภาษาไทยก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นที่แสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนทำใบงานเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ไปดูใบงานกันเลยค่ะ อ้าว ใบงานของคุณครูนะคะ ใบงานเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากข้อความต่อไปนี้นะคะ โดยการทำเครื่องหมาย เครื่องหมายถูกอะค่ะนักเรียนให้ตรงกับข้อความที่เลือกนะคะ นี่คือตัวอย่างใบงานนะคะ ข้อหนึ่งมีสองข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ทุกคนหนีไม่พ้นความตายนะคะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง การปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ดีที่สุด อันนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ บางประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยเขายังใช้การปกครองแบบเผด็จการนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำเป็นช่องแบบคุณครูด้วยนะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ สำหรับหน้านี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ใบงานของคุณครูจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ หน้านี้ก็มีอยู่ หนึ่งถึงห้า นั่นเองค่ะ เรียนดู นักเรียนดูดีๆนะคะว่า เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าข้อคิดเห็นนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับหน้านี้ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่ข้อ หก จนถึงข้อ สิบ นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนดูดีๆก่อนที่นักเรียนจะตอบนะคะว่ามี หลักฐานเชื่อถือได้หรือว่าเป็นแค่ ข้อคิดเห็นเป็นแค่การแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว reflective thinking นะคะ บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ บอกสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมาด้วยนะคะ ว่านักเรียนได้อะไรบ้างนะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากครูโอนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ เจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูว่าคลิปหน้าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม